ค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะเช้านี้เรามาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะสำหรับวิทยาศาสตร์วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะสัปดาห์ที่แล้วมีงานให้นักเรียนทำก็คือในหนังสือแบบฝึกหัดแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอการทดลองเรื่องสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุส่งครูใช่ไหมคะก็มีหลายๆคนเลยได้ส่งครูไปนะคะมีใครบ้างมาดูซิเห็นไหมคะมีเยอะมีหลายคนเลยค่ะตั้งใจทำการทดลองตั้งใจอัดคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูดูนะคะมีเยอะกว่านี้อีกนะคะครูก็ดีใจมากเลยนักเรียนมีความตั้งใจใครส่งมาครูให้คะแนน10ไปทุกคนเลยนะคะแล้วก็วันนี้เรามาดูการบ้านของเราในคราวที่แล้วหลังจากที่นักเรียนทำการทดลองนำวัสดุ4ชนิดนี้จุ่มลงไปในน้ำแล้วทดสอบดูว่ามีสมบัติการดูดซับน้ำหรือไม่สังเกตดูว่าวัสดุเหล่านี้มีรูพรุนหรือไม่นะคะพลาสติกไม่มีรูพรุน ผ้าฝ้ายมีรูพรุนกระดาษเยื่อมีรูพรุนอลูมิเนียมไม่มีรูพรุนนะคะ และ จากการทดลองอภิปรายผลที่เราเอาวัสดุ4ชนิดนั้นมานะคะเราต้องใช้วัสดุทั้งหมด4ชนิดนำแก้วน้ำมาใส่น้ำจำนวน4ใบ รินน้ำลงไปในแก้วเท่ากันทุกๆใบโดยมีความสูงครึ่งหนึ่งของแก้วน้ำแต่ละใบนะคะตัดวัสดุแต่ละชนิดก็ต้องมีขนาดที่เท่ากันกว้างยาวเท่าไหร่นั้นแล้วแต่นักเรียนเลยยาวกว้างไม่เท่ากันจุ่มวัสดุลงในน้ำสีโดย จุ่มแล้วก็ ในน้ำจุ่มลงไปทั้งชิ้นนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ10วินาทีถูกไหมคะในแก้ว1ใบก็ใส่วัสดุแค่1ชิ้นเท่านั้นสิ่งที่ต้องสังเกตหลังจากยกวัสดุขึ้นจากน้ำก็คือปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในแก้วซึ่งถ้าน้ำเหลือเท่าเดิมแสดงว่าวัสดุที่จุ่มลงไปไม่ดูดซับน้ำใช่ไหมคะและถ้าน้ำเหลือน้อยกว่าเดิมแสดงว่าน้ำบางส่วนเนี่ยได้ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อวัสดุก็คือแสดงว่าวัสดุชนิดนั้นเนี่ยมีสมบัติการดูดซับน้ำนั่นเองและวัสดุที่ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดก็คือ ผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้าย ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุเช่นเดียวกันนักเรียนเคยเห็นกล่องนมโรงเรียนแล้วยังทานอยู่ไหมคะที่บ้านคุณครูแจกให้ไป ดื่มที่บ้านวันละ1กล่องตอนนี้ก็น่าจะยังมีอยู่ใช่ไหมคะวันนี้ให้นักเรียนลองไปเอากล่องของนมโรงเรียนที่นักเรียนดื่มเนี่ยค่ะดื่มเสร็จเอากล่องมาตัดแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเช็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 ดเพื่อใช้ในการทดลองการทดลองวันนี้เราจะมาดูว่าทำไมนะ เรามองดูเหมือนกล่องนมทำมาจากกระดาษใช่ไหมคะ บีบบีบดูแล้วไม่ใช่พลาสติกแน่นอน บีบบีบดูแล้วไม่ใช่อลูมิเนียมฟอยล์อย่างเดียวแน่นอน บีบบีบดูแล้วไม่ใช่เหล็กแน่นอน เอ๊ะ มันทำมาจากกระดาษ เมื่อกี้ทำการทดลองลงไป กระดาษสามารถเป็นวัสดุที่ดูดซับน้ำได้ แต่ทำไมกล่องนมเนี่ยจึงไม่มีน้ำไหลออกมา เวลาที่เราใส่นมไปในกล่อง ไม่เห็นจะมีนมซึมออกมาหรือรั่วไหลออกมาด้านนอก แสดงว่ากล่องนมต้องมีคุณสมบัติก็คือ น้ำไม่ซึม ถูกไหมคะ ไม่ดูดซับน้ำ ไม่งั้นเราจะสามารถเก็บนมได้ไหมลูก เก็บไม่ได้ ใช่ไหมคะ พอล้างน้ำเสร็จเอาไปไหน เราก็เอามาตัดค่ะ เราก็จะสังเกตได้ว่ากล่องนมด้านนอกเป็นแบบนี้ กล่องนมด้านในจะเป็นสีนี้ถูกไหมคะ เราก็มาพิจารณาด้านนอก แข็งหรือไม่แข็ง นุ่มหรือไม่นุ่ม สีเป็นยังไงนะคะ มีความแวววาวหรือไม่นะคะ ให้นักเรียนสังเกตพลิกดูด้านนอก พลิกดูด้านในให้เรียบร้อย หลังจากนั้น อันนี้นักเรียนไม่ต้องทำนะคะ ครูเนี่ยอธิบายการทดลองให้ฟัง นักเรียนไม่ต้องทำแล้วนะคะหลังจากนั้นพอเราเอากล่องนมออกมาเสร็จ เรามาหยดน้ำสีลงไปค่ะ หยดน้ำสีลงบนด้านนอกของกล่องนม หยดน้ำสีด้านในของกล่องนม นี่ด้านนอก นี้ด้านใน น้ำสีแดงที่หยดลงไป นักเรียนว่าน้ำจะสามารถซึมลงไปในกล่องนมทั้งด้านนอกและด้านในได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้แน่นอน ถูกไหมคะ สาเหตุที่มันไม่ได้เพราะว่ากล่องนมทำไมลูก ไม่ดูดซับน้ำใช่ไหมคะ มันไม่ดูดซับน้ำ แต่จริงๆแล้วกล่องนมเนี่ยมีวัสดุบางชนิดที่ดูดซับน้ำได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปหยดด้านบนด้านในกับด้านนอก ปรากฏว่าน้ำไม่ซึมเข้าไป แสดงว่ากล่องนมเนี่ย ไม่ดูดซับน้ำ ถ้างั้นเราลองมาดูซิในกล่องนม1กล่อง สามารถ เขาเรียกว่าอะไรคะ ฉีกออกมา แยกชั้นของกล่องนมออกมา ดึงออกมาแยกเป็นชั้นๆ แล้วเพื่อที่จะดูว่ากล่องนม1กล่อง1ชิ้นเนี่ยผลิตจากวัสดุอะไรบ้าง ซึ่งหลังจากที่เราทำการศึกษาค้นคว้าปรากฏว่านม1กล่องเนี่ยค่ะทำมาจากวัสดุถึง6ชั้นเลยนะคะ6ชั้นเลย โดย ด้านในกับด้านนอกเนี่ยจะหุ้มด้วยพลาสติกใส และด้านในตรงกลางอีกทีหนึ่งชั้นที่2จะเป็นกระดาษ ตรงกลางสุดที่เป็นสีเทาๆนี้คืออลูมิเนียมฟอยล์ตรงนี้ก็เป็นกระดาษ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติก พลาสติกหุ้มข้างนอก พลาสติกหุ้มข้างใน เพราะอะไรถึงต้องเอาพลาสติกหุ้มข้างนอก พลาสติกหุ้มข้างใน หรือพลาสติกอยู่ข้างนอก ฟอยล์อยู่ข้างใน เพราะอะไรคะ เพราะพลาสติกกับกระดาษ กับอลูมิเนียมฟอยล์จะไม่ดูดซับน้ำ เมื่อเราพลาสติกมาหุ้มไว้ด้านนอก น้ำที่อยู่ข้างนอกหรือของที่อยู่ข้างนอกก็เข้าไปข้างในไม่ได้ นมเราเอาอลูมิเนียมฟอยล์ไว้ข้างในแล้วก็หุ้มพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ก็ทำให้น้ำนมที่อยู่ในกล่องนี่ค่ะไหลออกมาได้ไหมคะ ไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ตรงกลางชั้นตรงกลางเนี่ยประกอบไปด้วยกระดาษด้วยนะคะ นักเรียนลองฉีกดูมีชั้นกระดาษด้วย กระดาษดูดซับน้ำไหมลูก ดูดซับน้ำ เพราะฉะนั้นกล่องนมถ้าทำมาจากกระดาษอย่างเดียวแล้วใส่นมได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะกระดาษนั้นมันดูดซับน้ำ พอใส่ลงไปกระดาษก็จะเปียก แล้วกระดาษก็จะยุ่ย แล้วนมก็จะหกออกมาทำเป็นภาชนะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาพลาสติกมาหุ้มกระดาษอลูมิเนียมฟอยล์มาหุ้มอีกชั้นหนึ่ง อลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยมันเป็นแผ่นทึบๆใส่ แทรกเข้าไปเพื่อที่จะเป็นการป้องกันแสงค่ะนักเรียนแสงไม่ให้แสงข้างนอกเนี่ยเข้าไปข้างในกล่องนมได้ เพราะว่าถ้านมโดนแสงนั้นนะคะ นมก็จะบูด นมก็จะเน่า นมก็จะเสีย เพราะฉะนั้นอลูมิเนียมฟอยล์ใส่เข้าไปในตรงกลางกล่องเพื่อป้องกันแสงค่ะ อ้าว หลังจากที่เอากล่องนมมาแยกเป็นชั้นๆ ชั้นนอกสุดฉีกออกมา ชั้นตรงกลางก็จะเป็นกระดาษ ชั้นในสุดเป็นอลูมิเนียมฟอยล์ถูกไหมคะ เราก็หยดน้ำสีลงไปอีก ทำการทดสอบสมบัติของการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิด หยดน้ำสีลงไปปุ๊บ ปรากฏว่าน้ำสีที่อยู่ด้านนอกของกล่องนมซึมไหมคะ ไม่ซึม แสดงว่าด้านนอกของกล่องนมไม่ดูดซับน้ำ กระดาษ เอ้า น้ำหายไปอยู่ในกระดาษหมดแล้ว แสดงว่ากระดาษดูดซับน้ำ อลูมิเนียมฟอยล์ที่อยู่ชั้นในของกล่องนม ก็ไม่ดูดซับน้ำใช่ไหมคะ สรุปได้ว่าวัสดุที่ดูดซับน้ำในกล่องนมก็คือกระดาษ ที่เอามาทำกล่องนมแล้วไม่ดูดซับน้ำคือพลาสติกกับอลูมิเนียมฟอยล์ ดูดซับน้ำคือกระดาษ ไม่ดูดซับน้ำคือพลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ หลังจากที่ดูการทดลองที่ครูให้นักเรียนดูทั้งหมดเนี่ยค่ะลูก ตึบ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 เรามาดูการบ้านค่ะ การบ้านของนักเรียนอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 38 กับ 39 ทำกิจกรรมนี้เพื่อทดลองและอธิบายสมบัติการดูดซับน้ำของวัตถุและวัสดุที่ใช้ในการทำวัตถุต่างๆ เพื่ออธิบายเขียนเองนะคะ และโทษค่ะ เพื่อทดลองและอธิบาย สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนบันทึกกิจกรรมการสังเกตกล่องนมกล่องนมด้านนอกเป็นยังไง นักเรียนก็เอากล่องนมของตัวเองมาดูเลย กล่องนมด้านในของนักเรียนเป็นยังไง แข็งไหม ใสไหม ผิวมันวาวไหม นุ่ม หรือขุ่นหรือทึบ หรือผิวไม่มันวาว กานะคะ แข็งหรือนุ่ม แข็งหรือนุ่มกาหนึ่งครั้ง ใสหรือขุ่นหรือทึบกาหนึ่งครั้ง ผิวมันหรือผิวไม่มันกาหนึ่งครั้ง เขาให้เลือกนะคะ นักเรียนต้องเลือก แข็งหรือนุ่มเลือกมาหนึ่งอย่างใสหรือขุ่นหรือทึบเลือกมาหนึ่งอย่าง ผิวมันหรือผิวไม่มันเลือกมาหนึ่งอย่างอื่นๆอาจจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ กล่องนมด้านนอกดูดซับน้ำสีไหม ก็กาที่ดูดซับไม่ดูดซับ กล่องนมด้านในดูดซับหรือไม่ดูดซับน้ำสี แค่กาถูกลงไปเองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ให้นักเรียนบอกว่าวัสดุที่ใช้ทำกล่องนมมีอะไรบ้าง มี3อย่างใช่ไหมคะ เขามีอัตรางให้นักเรียน4ช่องเขาหลอกนักเรียนค่ะ มี3อย่าง 1 พลาสติก 2 กระดาษ 3 อลูมิเนียมฟอยล์ นักเรียนก็บอกสิ พลาสติก ดูดซับหรือไม่ดูดซับ การพยากรณ์กับผลการสังเกต เราไม่ต้องทำในช่องการพยากรณ์ค่ะ เพราะเราไม่ได้พยากรณ์ เราดูการสังเกตเลยที่การทดลองครูให้ดูเมื่อกี้ กระดาษดูดซับหรือไม่ดูดซับ พลาสติกดูดซับหรือไม่ดูดซับ อลูมิเนียมฟอยล์ดูดซับหรือไม่ดูดซับ ก็แค่กาถูกอีกแล้วเห็นไหมคะ ไม่ยากเลย 2 หน้านี้ทำ3นาทีเสร็จเลย หลังจากนั้นผ่านตรงนี้ไปนะคะ ทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่าเพราะเหตุใดกล่องนมจึงใช้ใส่นมแล้วไม่รั่วไหล เพราะอะไรคะ เพราะทั้งด้านนอกและด้านในของกล่องนมทำมาจากวัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำนั่นเอง สรุปแล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุ เราก็ได้เรียนรู้ว่าการสังเกตปริมาณน้ำที่วัสดุดูดซับเข้าไป ถ้าวัสดุดูดซับน้ำได้มาก แสดงว่าวัสดุดูดซับน้ำได้ดี ถ้าวัสดุดูดซับน้ำได้น้อย แสดงว่าวัสดุเนี่ยดูดซับน้ำไม่ดีนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน อย่างเช่น ผ้ากับกระดาษ ผ้าก็ดูดซับน้ำได้ กระดาษก็ดูดซับน้ำได้ แต่ใครดูดได้มากกว่ากันคะลูก ผ้าใช่ไหมคะ ผ้าจะดูดซับน้ำได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นวัสดุที่ดูดซับน้ำได้เหมือนกัน แต่ก็ดูดซับน้ำได้ไม่เท่ากันค่ะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสม การบ้านชิ้นที่2ของนักเรียนในวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนวาดกล่องนมนี้ค่ะ ลงไปในสมุดทำแผนภาพนี้แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากแผนภาพนี้วาดกล่องนม ทำแผนภาพว่ากล่องนมแต่ละชั้นทำมาจากอะไร โยงลูกศรอธิบาย ก็คือทำแบบเนี้ย ลอกแบบเนี้ยค่ะ ทำลงไปในสมุด ใครกลัวไม่สวยและตัวเองมีกระดาษ A4 หรือสมุดศิลปะ นักเรียนสามารถวาดลงไปในกระดาษ A4 แล้วก็ถ่ายภาพส่งครูก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเอากระดาษ A4 มาเย็บติดในสมุด หรือมาแปะก็ได้นะคะ เนื่องจากสมุดเนี่ยมันมีเส้นเยอะๆเยอะๆใช่ไหมคะ เราก็จะดูลำบาก เราสามารถใช้กระดาษ A4 หรือถ้าไม่มีก็ทำในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ สรุปงานของวิชาวิทยาศาสตร์ป.2 วันนี้มี 2 งาน คือแบบฝึกหัดหน้า 38 39 และการบ้านในสมุดก็คือหน้านี้แค่นี้เองนะคะ ทำแผนภาพนี้ลงไปในสมุดของนักเรียนตกแต่งระบายสีได้ ตามสบายเลย แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ สวยงามมากก็เอาไปเต็ม สวยงามน้อยลายมือชุ่ย ส่งช้าก็ ลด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 ลงมาเรื่อยๆนะคะ คะแนน จบเนื้อหาของวันนี้ให้นักเรียนตั้งใจเรียนและก็ตั้งใจทำการบ้าน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ